แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักษิกาลิจินดา ชื่อเล่นชื่อ PRAEW ค่ะ
อายุวันเดือนปีเกิด
อายุ สิบสี่ ปีค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะ
เป็นคนจังหวัดไหนอ่ะ
ปทุมธานีค่ะ
เราคิดว่านิสัยเราเป็นยังไง
เป็นคนเท่ๆ นิ่งๆ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจค่ะ
สิ่งที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรา
เป็นคนหยิ่งค่ะ ใช่ แบบหนูไม่รู้จักเขาก็แบบทำหน้านิ่งๆใส่อะไรอย่างงี้ เขาก็จะหาว่าหนูหยิ่ง แต่ความจริงเป็นคนกวน
งานอดิเรกที่เราชอบทำ
ชอบร้องเพลงค่ะ เล่นกีตาร์ด้วย
ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
มีไปแข่งที่อเมริกาค่ะ เป็นฮิปฮอป World Hip Hop Championship ค่ะ
เริ่มร้องเริ่มเต้นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มเต้นตอน เจ็ด ปีค่ะ เจ็ดขวบ เริ่มร้องปีที่แล้วเองค่ะ สิบสาม ใช่
อาชีพในฝันของเราคืออะไรอ่ะ
อยากเป็นศิลปิน Girl Group ค่ะ เพราะว่าอยากร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยค่ะ ดูมีเสน่ห์ดี
ไอดอลที่ชอบ
โจลินโฟอีฟค่ะ
เพราะอะไรครับ
เขามีเอกลักษณ์ในตัวค่ะ ชอบตาเขาด้วย
หนังที่ชอบดู
โดราเอมอนค่ะ
อาหารที่ชอบกิน
ไข่ดาวไม่สุกค่ะ
เราพูดได้กี่ภาษาครับ
ภาษาเดียวค่ะ ภาษาไทย แต่อังกฤษได้นิดหน่อย
คำพูดติดปากของเราคืออะไร
หวานจิงเย้า หวานจิงเย้า
อวัยวะที่ชอบที่สุดของตัวเอง
อืม กล้ามค่ะ
เวลาว่างชอบทำอะไร
ชอบนอน ชอบนอนค่ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต
กลัวหมาค่ะ แบบมันเห่าอะค่ะ
ชิวาว่าก็กลัว
กลัวค่ะ กลัว กลัวมันแบบมันฮึบ มันแบบเฮ้ยอย่างนี้เลย
มุมประจำเวลาถ่ายรูป
มุมนี้ค่ะ มุมแบบมองขึ้นมา
บอกความเป็นตัวเองมาหนึ่งประโยค
ทำได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นว่ายน้ำ